สวัสดีครับมื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามาชม สัตว์วัตถุครับมื้อนี้พามาชมไส้เดือนครับ เป็นสินค้า ออกต่างประเทศนะครับ ไส้เดือนครับ นำไปทำยานะครับ หมู่บ้านติ๊กได้จากกระทำมาเป็นสี่สิบปีแล้วครับ สำหรับไปทำยาโดบนะครับ เป็นยา ต่างๆนะครับ กิโลหนึ่งประมาณก็ประมาณห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าสวยๆก็กิโลละหกร้อยบาทนะครับ
มันบ่แม่นเลย
ครับ เวลาถึงเมืองจีนแล้วกิโลละพันนะครับ อยู่บ้านอยู่เมืองไทยเอาก็กิโลละตัวแห้งครับ นี่คือเกรด B นะครับ เกรด A จะสวยกว่านี้ครับ สำหรับไปทำยานะครับ ยาโดบยาต่างๆครับ นี่ คือ นี่คือเอาเครื่องในของเขาออกได้ครับ ออกแล้วนะครับเหลือแต่ผิวลำตัวของเขานะครับ จะกิโลละห้าร้อยนะครับ ตัวแห้งครับ ชิ้นเล็กๆเล็กๆจะสิกันนำไปทำอาหารสัตว์ได้นะครับ
นี่เอ็มเคยเอาร้านมาสุดคน
เป็นสินค้าออกต่างประเทศมากกว่าไม่บ่ต่ำกว่าสี่สิบปีแล้วนะครับ
บ่มีแล้วมีแต่ฟังลาวคนแหละ เตรียมหมดแล้ว
นี่ก็ถุงละบ่ต่ำกว่า สามสิบกิโลนะครับ นี่คือชนิดแห้งนะครับ
อันนี้แม่นบ่นี่นะมัน
บ้านของติ๊กได้จากกระทำมาเป็นสี่สิบปีแล้วนะครับ น้องป๋องแป้งกะ ทำคือกันครับ
สวัสดีครับของแป้งสมุนไพรนะครับผมไส้เดือนตากแห้งครับผมส่งออกจีนนะครับเท่าแก่มาด้วยวันนี้นะครับผม ถ้าแล้วก็ ยังไงเขาก็เอาไปทำยานะครับแต่ว่าเรารับซื้ออยู่ตลอดปีนะครับ ถ้ามีใครมีแถวบ้านใครมีก็ติดต่อมานะครับทำลิงก์ข้างด้านนี้นะครับผม ครับ
มื้อนี้ก็พามาชมโรง
เอาอันไหนไปแน่นี่ เอาไปแล้วบอกอันอันนอน
โรงงานนะครับโรงงานประจำครอบครัวครับ ครับ มื้อนี้พามาชมสินค้าส่งออก ต่างประเทศนะครับ เป็น นำไปทำยาสมุนไพรนะครับ ไส้เดือนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ
เออเอาพุ่มบอก